กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีแบงค์ นะครับ เป็นแบงค์หนึ่งร้อยบาทนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าแบงค์ ร้อย หลังช้างแดงนั่นเอง เนื่องจากในลักษณะของแบงค์ร้อยนะเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นรูปช้างนะที่มีสมเด็จ นะครับของพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับ อยู่ที่ด้านหลัง ของบริเวณธนบัตรนะครับ แล้วธนบัตรในรุ่นนี้นะครับ จะเป็นช้างนะครับ ที่มีสีแดงนะครับ เพราะว่าแบงค์ร้อยเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า อ่า เป็น เป็นสีแดงนะครับ ผมเป็นยี่สิบเป็นสีเขียวอะไรประมาณนี้ นะครับด้วยเนื่องจากลักษณะช้างที่เป็นรูปสีแดงเนี่ย เขาจึงเรียกกันว่าแบงค์หนึ่งร้อยบาทช้างแดงนะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นพระเจ้าตากนะอันนี้อันนี้ขอประทานอภัยนะเป็นสมเด็จพระนเรศวรนะครับผม ก็แบงค์นี้นะครับจะมีราคาทางการตลาดนะครับใบนี้ หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาท นะครับ สภาพ ไม่มีการยับ ไม่มีการยู่ไม่มีการพับสวยๆอย่างเงี้ย ผมรับซื้อใบละหนึ่งหมื่นบาท ถ้าถามผมว่าทำไมถึงรับซื้อให้ในราคาใบละหนึ่งหมื่นบาท อยากให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ได้สังเกตที่บริเวณทางด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของธนบัตรนะครับ ทุกคนเห็นความผิดปกติอะไรไหมครับ อยากให้ทุกคนนะครับได้เห็นนะครับณตรงนี้ นี่จะเป็นเลขสองตัวนะครับ x ตองสี่ นะครับ เจ็ดสิบห้า x ตองสี่ แบงค์ตองสี่เลขสองหลักในลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นแบงค์ที่ค่อนข้างหายาก แล้วก็มีราคาทางการตลาดที่ค่อนข้างที่จะสูง นะครับ ดังนั้นนะครับ จึงอยากให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ได้ทำการดูคลิปก่อนนะครับ แล้วก็ค้นหาก่อน แบงค์ในลักษณะที่ไม่ใช่เลขตองสี่ก็ขายได้ นะครับ ไม่ใช่ตองสี่ก็ขายได้ ตองสามก็ขายได้นะครับ ตั้งแต่ตองศูนย์จนถึงตองเก้านะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเลขสลับ นะครับ ตรงนี้เป็นเลขสามก็ได้ เป็นเลขสองก็ได้ เป็นเลขหนึ่งก็ได้ เป็นเลขศูนย์ก็ได้นะศูนย์ถึงเก้าเนี่ย ตัวแรกตรงเนี้ยเป็นอะไรก็ได้ หรือตัวหลังนะครับ เป็นอะไรก็ได้ศูนย์ถึงเก้าขายได้เช่นกัน ตรงกลางนะครับศูนย์ถึงเก้าเป็นเลขอะไรก็ได้ ขายได้เช่นกัน แบงค์ในเลขในลักษณะแบบนี้นะครับล้วนแต่จะขายได้นะครับผม แต่ราคามันก็แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับความนิยมใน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 แบงค์นั้นๆนะครับ แต่ถ้ามีแบบเนี้ย แบงค์เลขตองนะครับ เลขสองหลักนะครับ แล้วก็ เลขท้ายหกตัวอย่างเงี้ย ผมยินดีรับซื้อให้ ในราคาใบละ เท่าไหร่ นะครับ ใบละหนึ่งหมื่นบาท นะครับผม ก็ถ้าใครที่มีนะครับ ไลน์แอดอยู่ที่หน้าช่อง นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ